เน่ โอ้โห ถ่ายรูปหน่อยดิ
จ้า
โอ้ยมีน้ำด้วย มีน้ำด้วยบรรยากาศดีดีร้านเนี่ย ร้านไก่ย่าง <laughs> นี่แน่ดีใจ
นี่จะบอก
พาแม่เพิ่นก็ ไปซื้อผ้ายังก็แม่ ผ้านวม ก็เลยแวะกินเขาวันหนึ่งเขามาความนี่ นี่ โอเค น้องนี่ดีใจแล้วเนี่ยกินอะไร สั่งอะไรเนี่ย สั่งอะไร
เนี่ยได้ ตำปลา ปีกไก่ทอดให้นี่
เออ
พ่อที่เอาลาบให้เนี่ย
เดี๋ยวรออาหารก่อนพี่น้อง
จ้า
คิดส่งไปแล้วครับ
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวรออาหารก่อนนี่มากินอาหารไก่ย่างส้มตำ วัดป่าอย่างแม่ วัดป่าโนนสวรรค์มันบ่ โค้งวัดป่าโนนสวรรค์ทางเขาวัดป่าโนนสวรรค์ครับผม
หนาวจังเลย
ทางจะไปร้อยเอ็ดนะครับ
โอ้ รถทัวร์
รถทัวร์
โอนขอนแก่นอุดร
อุบลขอนแก่นอุดร แวะกินข้าวก่อน นี่ตื่นตาตื่นใจครับผม
นี่ได้ออกมาข้างนอกนี่ตื่นตาตื่นใจโอ้ไปแล้วพาพบลูก
บรรยากาศลาดเพิ่นเป็นซุ่มดีซุ่มใบซุ่มเทียงหน้าซุ่มเทียงหน้าครับผม แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวของครัวเพิ่นก็เฮ็ดไว้อีกต่างหากเนาะ ได้กระทันงาม สไตล์ชิวๆอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวถ่ากับข้าวก่อนเดี๋ยวจัง มาจวดจาดนำกัน
เราตีด้วยรถดีเนาะ
ฮะ
บอกว่าแม่ว่าเราก็ตีด้วยรถดีเนาะเราแบบนั่นลูกค้าดีไหม
take care take care ให้ความสำคัญลูกค้า นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดหนาวหนาวหนาว
โอ้ไม่
โอ้โห มีไก่ด้วย โอ้โหส้มตำ เดี๋ยวให้แม่ทำให้
โอเคมา
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ลาบ กับส้มตำฟูตำปลาน่ากินมากเลย ฮะ
ง่าย10 รอบ
เออมือสั่นมือสั่น
แซ่บพี่น้อง
ลาบลาบ ยับไปพี่ พี่น้องยังเห็นน้ำ เอา เห็นบ่ ไปเอาขากล้องมาขากล้องมัน เสียมันพัง อ่ะ
เอาลูกนะ
นี่ลาบงัวของผม
เอาไปเอา แซ่บพี่น้องแซ่บอยู่จ้ะ
อุ้ย พริก
ลมแห้งเนี่ย
คนหลาย แบบเวียนมาก
คนหลายหลาย
ไก่ทอดให้นี่เนี่ย
บ่เบิดกับฮ้อน
กล้องแพ้บ้านชัดๆ สันทายไปเลย มันอะไร
ไปเข้ามาลูก
ฮะ ว้าวข่อยเผ็ด
มันบอก
ข่อยกินแบบพริก กล้องห้องไก่โพดแบบเนี้ย
บ่เฮิ่นดอก
พอดีป่ะ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ลาบเพิ่นไหม สุดยอด
เพิ่นขายลาบขมต้มแซ่บ
สุดยอด ไก่ทอดเป็นไง
แซ่บค่ะ
กินให้จักตอนเนี่ยค่ะ นี่ กินกับไก่ทอดจริงๆ ฟังไม่ลูก
ลูกไปกินได้ ไม่หา
ได้ยินเสียงบ่
แม่นได้ยินแต่เสียงลมด้วยเนาะ นี่แล้วพี่น้องออกนอกบ้านกับทุลักทุเลเนี่ย มื้อนี้ลมเป็นพิเศษ
สั่งอันนี้มาใหม่นะเนี่ย
มันมีขายอยู่บ่
เนี่ย ร้านน้ำกล้องสั่ง
วางไว้ วางวาง
ตำปลาแพ้ว่ามันเนี่ยแซ่บ
แซ่บอยู่เด้
เดี๋ยว ขอคิดได้แล้วแป๊บนึง แจ๋ว <laughs>
เอา
แจ๋ว แจ๋วมาก
เอาไก่ไหมลูก
แจ๋วมาก นี่ เขาต้องใส่
นะคะ
วิชามาน ลมแห้งอยู่เด้อบ่ได้ยินเสียงก็ขออภัยไว้นำครับผม
แซ่บปะ แล้ว
ไก่ทอดสุดยอดเลย
เออทอดเพิ่นแซ่บๆกรอบๆทอดใหม่ๆ เอาเนื้อให้ลูกแม่กินหนัง เอาลูก อ้าว
มีเสียความตัวนี้
โอเค
นี่เสีย
แซ่บพี่น้องจ้ะ อันนี้เพิ่นบ้านไหนคือบ่เห็นหรอ
ช่วยไปจับกัน
เจ็บ
เนี่ยจะสู้โต๊ะ
เอาลูกอ่ะ โอ้ยน้อง
ใส่ไหม ได้ยินเสียงลมอยู่แล้วแม่ เอาแม่ แม่ ตับ เนี่ยไปมันกินตับ แต่ก่อนเราบ่กินเนี่ย ตับ กินอยู่แต่ว่ากินบ่หลาย มาอยู่ร้อยเอ็ดเลยกินเป็น เพราะแม่นว่า ผู้ใดมาอยู่ร้อยเอ็ดต้องกินเป็นนะ มาอยู่ต้องไป
แสดงว่าลูกไปมาก
ไก่ทอดเป็นกิน
กินบักหลายเลย
พ่อแม่ขอตัวไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ เบิ่งติล่ะ อาหาร สีสันอาหาร น่ากินสุดๆ นะแม่เนาะ
ภาชนะค่ะ
ภาชนะมึงโดด สา แม่ปวดแข้ว โอเคครับผม สวัสดีครับ